มาแต่งหน้าง่ายๆ สไตล์สายมูกับวัย หกสิบห้า ค่ะ โดยใช้ลิปแท่งเดียวนะคะ เราจะเห็นว่าง่ายมากเลยนะคะ วันนี้เราก็ใช้สีชมพูนะคะ แตะลงไปเลยค่ะ แตะลงไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะ ได้มิติแห่งใหม่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำ อันนี้ จะช่วยริมฝีปากชุ่มนะคะ เพราะว่ามีตัวทูมารีนนะคะ เราก็มาแต่งแต้มกัน ในสไตล์ที่เรียกว่าสายมูนะคะ ง่ายง่ายค่ะ ลิปแท่งเดียวก็สามารถที่จะสวยได้นะคะ ใช้มือแตะไปเลยค่ะ แตะไปเลยนะคะ เราก็จะได้ สีเปลือกตาที่ดูโดดเด่นนะคะ เห็นไหมคะ โดดเด่น มากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นสายมูที่เราไม่ต้อง อะไรมากมายนะคะ เห็นไหมคะ นี่นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ แก้มแดงอองต่องเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากรบกันนิดหนึ่งนะคะ ด้วยตัวแป้งค่ะนะคะ แป้งที่ทำให้ อ่านะคะ อืมทำให้ มีมิติขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเรา เนียนนะคะ ผิวเนียนเพราะว่าตัวแป้งจะช่วยแป้ง powder ตัวนี้นะคะ นะคะ ที่จะทำให้สายมูนะคะ ได้ มีผิวที่ ดีนะคะ ผิวเรียบเนียนนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลานะคะ แค่ลิปแท่งเดียวนะคะ ก็ทำให้ผิวเราดีแล้วก็ ทำให้ ริมฝีปากนะคะอวบอิ่มตลอดสายมูนะคะ นี่ค่ะนะคะ เราก็ ทำแต่งให้เรียบเนียนนิดนึงนะคะ ที่เห็นว่าเป็นไงคะนะคะ ในวัย หกสิบห้า ที่เราต้องดูแล